เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็มาจัดให้ตามคำขอนะครับ กับ สามสิบ อันดับเกมมือถือแนว Turn-Based แล้วก็แนวจัดทีมต่อสู้ที่ดีที่สุดโตไทยครับ คัดมาให้แบบเน้นๆ เอาแต่เกมที่ยังเปิดให้บริการอยู่อัปเดตล่าสุด แล้วก็ต้องบอกว่าแนวนี้ปิดตัวกันไปหลายเกมจริงๆ ทั้งหมด สามสิบ อันดับจะมีเกมอะไรที่ยังน่าสนใจกันอยู่บ้าง คนไหนหาเกมเล่นมาดูคลิปนี้กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อันดับที่ สามสิบ เมชาราชิ เกม Tactical Turn-Based อาร์ พี จี ตัวใหม่ล่าสุดที่สายหุ่นยนต์รบเนี่ยเห็นแล้วต้องสะดุ้งกันบ้างล่ะ เปิดมาก็จะพาเราบุกโลกอนาคตท่ามกลางสงครามจักรกล เหล่านั้นจะได้รับบทเป็นผู้บัญชาการหน่วยรบรับจ้าง ที่ต้องนำหุ่นยนต์ไปตะลุยในโลกมิคามะ แค่เห็นชื่อดาวเนี่ยก็รู้เลยว่าไม่ได้มาร้านนวดครับ แต่ว่ามารบกันแบบล้วนๆ ตัวเกมนั้นจะให้ feel เดียวกับ Front Mission เน้นการวางทีมให้เป๊ะ วางตำแหน่งให้ถูก แล้วซัดศัตรูแบบหมากกระดานสุดเท่ จุดที่ผมชอบเลยครับคือดีไซน์หุ่นดูแล้วเท่เลยแหละฉากต่อสู้คือยิงกันมันครับ มือหายแขนหลุดขาปิว คือเล็งตรงไหนเนี่ยก็เดี้ยงตรงนั้น แต่ก็ต้องบอกว่ากาชาสายฟรีต้องมีความอดทนนิดนึงนะครับ ตอนนี้เปิดให้เล่นกันได้แล้วทั้ง Android iOS แล้วก็เวอร์ชัน พี ซี เมชาราชิคือของใหม่ที่น่าลองครับ แต่อย่าเผลอไปหลงกาชาแล้วหัวร้อนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนละครับ อันดับที่ ยี่สิบเก้า Persona ไฟว์ The Phantom X จะบอกว่าเป็นเกมมือถือ เจ อาร์ พี จี ที่มีคนพูดถึงเยอะในช่วงนี้ก็ไม่เกินไปเท่าไหร่นักสำหรับภาคแยกจากซีรีส์ Persona ไฟว์ ที่ในคราวนี้ลงมือถือกันแบบเต็มตัว เปิดมาเนี่ยก็จะพาเราเข้าสู่โลก Metaverse สุดหลอน พร้อม dungeon ไซไฟจัดๆแบบโทนแดงดำที่คุ้นตา เหล่านั้นจะได้ใช้ชีวิตเป็นเด็กม.ปลายในโตเกียว ที่ไม่ได้แค่สู้มอน แต่ต้องบริหารเวลาให้ดี จะอ่านหนังสือทำงานพิเศษ หรือจีบเพื่อนในแก๊งก็แล้วแต่เราเลยระบบต่อสู้ยังคงเป็น turn-based วางแผนในแบบของ Persona มุมกล้องสวย เอฟเฟกต์งานมาแบบเนี้ยบๆ แถมมีทั้งเวอร์ชันมือถือแล้วก็เวอร์ชัน พี ซี ครับ พูดตรงๆเลยว่าผมแนะนำเกมนี้ไปบ่อยมาก แต่ถ้าคลิปนี้ไม่มีชื่อของมันเนี่ย คนก็ต้องบ่นกันอีกแน่นอน เพราะงั้นก็ต้องใส่มานะครับ มันคือของดีที่เลี่ยงไม่พ้นจริงๆ อันดับที่ ยี่สิบแปด Dragonia Silent God นี่คือเกมมือถือที่กราฟิกสวยโหดขั้นเทพครับ ถ้าใครอยากได้เกมจัดทีมต่อสู้ผจญภัยผมว่าเกมนี้น่าสนใจเลยเลยครับ ภายในเกมจะมาในธีมโลกแฟนตาซีที่มีทั้งโหมด dungeon และก็การแก้ไขปริศนา แผนที่มาแบบกึ่ง Open World กันด้วยเลยครับ พร้อมอัปเดต Reborn ในปี สอง พันยี่สิบห้า นี้นะ มีการปรับปรุงระบบ gameplay ใหม่ ปรับสมดุลฮีโร่ แล้วก็ปรับ rate ความเกลือ แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะปรับเพิ่มหรือปรับลดนะ ใครไปลองมาแล้วเนี่ยบอกกันด้วยละกัน และนอกจากนั้นครับในเดือนสิงหาคมเนี่ยจะมีการ collab กับ Dungeon and Dragon กันอีกต่างหาก เป็นเกมที่น่าลองครับ เล่น cross platform กันได้ทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือทั้งสองระบบละครับ อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด Grand Chase ใครเคยเล่นเกมนี้บน พี ซี มาก่อนบ้างครับ ซึ่งตอนนี้กลับมาเป็นรูปแบบมือถือเต็มตัวแล้วนะ แต่ว่าไม่ใช่แนวแอคชั่นตะลุยด่านแบบเดิมครับ จะมาในแนวจัดทีม อาร์ พี จี ที่โคตรจะน่าเล่น เราจะได้จัดทีม สี่ ตัวละครลงสนามครับ เลือกใช้งาน skill ให้ตามจังหวะ ซึ่งถ้าเลือกถูกเนี่ยจะต่อ combo กันได้โหดมากๆ ตัวละครแต่ละตัวมีบทบาทชัดเจนครับ สาย tank สาย damage สาย support งานภาพกราฟิกใช้โมเดล เอช ดี ครับ ผสมงาน ทู ดี ที่ทำออกมาค่อนข้างสดใส เอฟเฟกต์ skill นั้นส่งดีครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เวอร์วัง แต่มองนานๆเนี่ยก็แทบไม่เบื่อเลย รองรับโหมดการเล่นทั้งเนื้อเรื่อง dungeon guild war และสิ่งที่ชอบคือเกมนี้ครับ เน้นกดเองครับ ไม่ต้องพึ่ง auto กันแบบยาวๆ คิดว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้จักเกมนี้ด้วยซ้ำ แต่การันตียอดดาวน์โหลดไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้านครั้งครับ อันดับที่ ยี่สิบหก Atelier Restart เกมมือถือเปิดใหม่ล่าสุดครับ ที่เพิ่มเข้ามาในปีนี้กับ Atelier Restart ครับ มาในแนว Turn-Based ที่ผสมกลิ่นอายความไซไฟบวกกับอนิเมะเข้าไว้ด้วยกัน เราจะได้จัดทีมเท่ๆลงไปต่อสู้ทั้งโหมด พี วี พี และก็ พี วี อี มีให้เลือกกันเยอะพอสมควรครับ แต่ที่ผมชอบเลยเนี่ยคือมันไม่ซับซ้อนเลยนะ เล่นง่ายเข้าใจได้เร็ว มีตัวละครให้เลือกเล่นกันโคตรจะเยอะ แค่เข้าใจปั้นตัวก็เล่นกันไหวแล้ว แต่ก็อาจจะต้องใช้เวลากันพอสมควรแหละในจุดนี้ งานภาพสวยอลังการครับ มาในแนวอนิเมะลื่นๆ รองรับภาษาไทยกันครบ ใครชอบเกม อาร์ พี จี Turn-Based ภาพสวย ระบบการเล่นเนี่ยไม่ยุ่งยากจนเกินไป เกมนี้เล่นกันได้ยาวๆครับ อันดับที่ ยี่สิบห้า King Arthur Legend Rise อีกหนึ่งเกมมือถือจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Netmarble ครับ ที่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของตำนานกษัตริย์ King Arthur ผ่านการเล่นเชิงกลยุทธ์แบบแนว Turn-Based จัดทีมต่อสู้ gameplay นั้นจะให้เราจัดทีมตัวละครครับ ซึ่งเกมนี้ยอมรับเลยว่าสนุกมาก เพราะทำออกมาได้หลากหลายรูปแบบตามที่เราต้องการ detail การเล่นจัดเต็มครับ พร้อมงานภาพกราฟิกที่สวยโหด และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ล่าสุดตัวเกมมีการอัปเดตฮีโร่ใหม่อย่างวอลร่ารวมไปถึงตัวละครอื่นๆอีกมากมายที่เขาอัปเดตคอนเทนต์กันมาอย่างต่อเนื่อง เกมนี้มีภาษาไทยกันให้แล้วด้วยนะครับ เปิด cross platform ทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือครับ อันดับที่ ยี่สิบสี่ Epic Seven Origin กราฟิกอาจจะไม่ได้สวยโหดที่สุดในคลิปนี้ครับ แต่ถ้าพูดถึงเกม Turn-Based ที่มีคนเล่นเยอะทั้งปีทั้งชาติเกมนี้ติดโผอย่างแน่นอน เปิดกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ยังมีการอัปเดตคอนเทนต์อย่างต่อเนื่อง ทั้งเนื้อเรื่องตัวละครกิจกรรมต่างๆ มาแบบเรื่อยๆ แบบไม่มีพักเลย คือไม่ต้องหวือหวาครับ แต่ก็ยังมีคนเล่นไม่เลิก ระบบต่อสู้เป็นแบบ Active Time Battle ที่ไหลลื่นแล้วก็โคตรจะมัน แถมมีการอัญเชิญมนสูตรมาช่วยต่อสู้กันได้ เพิ่มความคลาสสิกความสนุกกันเข้าไปอีก เราจะได้เลือกสะสมฮีโร่อัปเกรดจัดทีมลงด่านพร้อมเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม ภายในเกมมีภาษาไทยเล่นกันได้เรื่อยๆครับ ใครชอบ อาร์ พี จี จัดทีมเนี่ยเล่นยาวๆเกมนี้ไม่ต้องพึ่งกระแสแล้วครับ อันดับที่ ยี่สิบสาม Dream Air บี ที Record พามาดูกันกับอีกหนึ่งเกมใหม่ที่เปิดตัวไปอย่างยิ่งใหญ่ในเดือนนี้ครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเปิดแป๊บเดียวยอดดาวน์โหลดไปกว่า ห้าแสน ครั้งแล้วด้วย นี่คือเกม Turn Based Tactics อาร์ พี จี ครับ เน้นการเล่าเรื่องผ่านเสียงเพลง แล้วก็บรรยากาศจีนแฟนตาซี ผู้เล่นจะได้จัดทีม ห้า ตัวละครลงไปต่อสู้แบบ Turn Based ซึ่งตัวละครนั้นมีให้เลือกเยอะมากๆ แต่ละตัวจะอ้างอิงจากนิยาย แล้วก็ประวัติศาสตร์ของจีนครับ แถมเกมนี้ยังเพิ่มลูกเล่นเช่นฮีโร่แมวเหมียวครับที่ช่วยเหลือในการต่อสู้กันได้ และที่น่ารักกว่านั้นคือเราแต่งแมวกันได้ด้วยงานกราฟิกเน้นสไตล์หมึกจีน เอฟเฟกต์ค่อนข้างดูดี แต่ที่ดีกว่านั้นคือเสียงเพลงอย่างเพราะครับ รองรับภาษาไทย จากที่ลองดูเนี่ยบางจุดก็ยังมีการแปลไทยกันแบบงงๆอยู่บ้างละครับ อันดับที่ ยี่สิบสอง Silver and Blood นี่คือเกมใหม่ที่ผมว่าแรงที่สุดแล้วครับในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมา เพราะว่าเปิดได้ไม่นานคนเล่นคนโหลดเนี่ยเยอะแบบโหดๆกราฟิกโดนใจเกมเมอร์เป็นอย่างมากครับธีมบรรยากาศแนวโกธิกแวมไพร์นะ บางตัวสวยบางตัวเซ็กซี่ขยี้ใจก็มีเหมือนกัน เล่นในทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือรองรับภาษาไทยกันด้วยครับ แถมตอนนี้มีการอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามา ถ้าคุณเป็นสาย tactical ที่อยากได้เกมใหม่ๆ เบื่อพวกภาพทรงอนิเมะเดิมๆครับ อยากจะลองแนว dark fantasy กันดูบ้าง เกมนี้บอกเลยว่าเล่นไม่ยาก แต่ก็ต้องฟาร์มเยอะพอสมควร ยังไง Silver and Blood ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเกมทางเลือกที่น่าสนใจในคลิปนี้ครับ อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด เอส ดี Gundam ถ้าถามเรื่องกราฟิกเกมนี้ผมว่าเฉยๆนะไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ตูมตามเท่ากับพวกเกมใหม่ๆ แต่ถ้าคุณเป็นแฟนกันดั้มเกมนี้คือของที่ต้องเล่นครับ เพราะว่าเขาเนี่ยรวมจักรวาลกันดั้มลิขสิทธิ์แท้ครับจากบันไดนัมโค ทั้งหุ่นเก่าหุ่นใหม่ เรื่องราวจากหลายภาคมายัดไว้ภายในภาคเดียว แถมยังใช้ระบบ tactical วางกองกำลังครับ ลุยบนแผนที่ที่เหมือนกับภาคคลาสสิก แต่ว่ามีการปรับปรุงให้เล่นบนมือถือได้ง่ายขึ้น คนไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยก็ไม่งงอย่างแน่นอนแอนิเมชันตอนต่อสู้ก็ถือว่าโอเคครับ เขาใส่รายละเอียดมาพอสมควร แต่ถ้าใครชอบเอฟเฟกต์หนักๆอลังเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่สุดเท่าไหร่ละสำหรับเกมนี้ โดยรวมถือว่าเป็นเวอร์ชั่นมือถือที่เปิดใหม่ล่าสุดเหมาะกับแฟนกันดั้มถือว่าไม่ธรรมดานะ เปิดแป๊บเดียวครับ ยอดดาวน์โหลดทะลุล้านไปแล้วละครับ อันดับที่ ยี่สิบ Lost Source ถ้าคุณชอบเล่นเกมแบบ เอ เอฟ เค ไม่ต้องคิดเยอะ หรือถ้าคุณชอบเกมภาพสวยอนิเมะแบบ Epic เซเว่น ครับ ต้องมาลองกับ Lost Source เกมมือถือตัวใหม่ล่าสุดในเดือนนี้ครับ เน้นจัดทีมสู้แบบ auto จุดเด่นคือเหล่า artwork ตัวละครสาวๆนี่แหละที่ดูดีปนความเซ็กซี่ บางคนเนี่ยติดเรทเอาเรื่องเหมือนกัน กราฟิกเป็นแบบ ทู ดี Style Anime ครับ มี cutscene ให้ชื่นชมกัน ถ้าใครเคยเล่นแนวเจ้าหญิงตีมอนแบบภาพ side-scrolling เนี่ยน่าจะคุ้นมือกันได้ไม่ยาก รองรับมินิเกม การสู้บอส dungeon ฟาร์มของ และก็โหมด พี วี พี แข่งขันกันได้แบบเรียลไทม์ข้อดีจากที่ลองครับ ระบบการเล่นเข้าใจโคตรง่าย ไม่ซับซ้อนจนมึนครับ ใครชอบเกมภาพสวยเล่นง่าย ปล่อยฟาร์มแล้วไปทำอย่างอื่น ถือว่าเกมนี้น่าสนใจครับ อันดับที่ สิบเก้า โคโรมอน หลังจากที่มีแต่เกมภาพอนิเมะนะ มาย้ายฝั่งเอาใจภาพพิกเซลกันดูบ้างครับกับเกมโคโรมอน นี่คือเกม Monster Trainer ครับ ที่การต่อสู้ของเขาเนี่ยจะเป็นรูปแบบ Turn Based สำหรับเกมนี้จุดเด่นที่เห็นได้ชัดเลยคืองานภาพสไตล์พิกเซล งานดีงานน่ารักให้เราเนี่ยย้อนยุคและสนุกกับการเลี้ยง monster มากมายหลากหลายสายพันธุ์พร้อมผจญภัยแก้ไขปริศนาบนแผนที่ที่กว้างใหญ่เอาเรื่อง ภายในเกมรองรับการเล่น cross platform กันได้ทั้ง พี ซี มือถือ แล้วก็ Nintendo Switch สายฟรีเล่นได้สบายครับไม่เน้นการเติมเงินเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะใช้เวลาในการฟาร์มและความอดทนพอสมควร เกมนี้รองรับจอย controller กันด้วย ถ้าคุณตามหาเกมแนว Monster Trainer เป็นอะไรที่ตอบโจทย์แล้วครับ อันดับที่ สิบแปด Brown Dust ทู หาเกมมือถือที่เน้นแบบเล่นเองหรือเบื่อ auto เกมนี้โคตรจะแนะนำครับกับ Brown Dust ทู กวาดยอดดาวน์โหลดไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้าน โดยในภาคนี้การเล่นจะแตกต่างจากภาคแรกอย่างชัดเจน เปลี่ยนจากแนววางแผนต่อสู้ auto มาเป็นการผจญภัยต่อสู้แบบ turn-based ตัวละครลายเส้นน่ารักน่ารักครับ แถมงานกราฟิก ทู ดี ที่ทำออกมาค่อนข้างทรงดีมากๆ ส่วนการเล่นจะเป็นการเดิน quest ไปตามเนื้อเรื่อง quest ภารกิจมีให้ทำกันเพียบ แต่ใครที่ไม่ชอบ quest อาจจะเบื่อๆแหละ เพราะมันเยอะจริงๆเรียกได้ว่าค่อนข้างงานดีครับ ระบบต่างๆ ถือได้ว่าตอบโจทย์ทั้งสายวางแผนหรือใครที่เป็นสายสำรวจนะครับ คนไหนชอบเกมภาพน่ารักน่ารักเน้นการผจญภัยเกมนี้น่าโดนกันอยู่ไม่น้อยแล้วครับ อันดับที่ สิบเจ็ด Starseed at Near Trigger จะบอกว่านี่เป็นเกมมือถือแนว Turn-Based ที่ผมรู้สึกว่ามันดูเงียบๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ อารมณ์เหมือนเกมเนี่ยไม่ได้กระแสแรงหรือผมคิดไปเองใครรู้บอกด้วยนะครับ แต่พอไปเล่นจริงเนี่ยกลับรู้สึกว่ามันไม่ธรรมดาเลย ตัวเกมจะให้เราจัดทีมตัวละครสาวๆสไตล์อนิเมะลงต่อสู้ จุดเด่นอยู่ที่ดีไซน์ตัวละครนะครับที่เซ็กซี่กันแบบจัดเต็ม และ skill ที่เล่น combo กันได้เพลิน มีระบบธาตุแพ้ทางสลับ turn บวกกับ action ที่ดูดุเดือดกว่าที่คิด รองรับโหมด Idle ฟาร์มทรัพยากรกันแบบชิลๆกิจกรรมก็มาเรื่อยๆครับไม่ได้เงียบถึงขั้นร้างอะไรแบบนั้น งานภาพกราฟิกค่อนข้างสวยเลย แถมยังมีภาษาไทยกันมาให้ด้วย แล้วก็เล่นในทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือนะครับสำหรับเกมนี้ อันดับที่ สิบหก Marvel Mystics Mayhem ผมเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรกับเกมนี้ครับ ตอนเห็นโลโก้ของ Marvel ขึ้นมาครั้งแรกนะ แต่พอได้ไปลองเล่นจริงๆ ก็ต้องบอกว่าโคตรมันแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วครับ ตัวเกมจะพาเราเข้าไปยังมิติลวงที่เหล่าฮีโร่ต้องมาเจอกับด้านมืดของตัวเอง ซึ่งทางเนื้อเรื่องและก็บรรยากาศคือเข้มข้นแบบไม่คิดว่าจะได้จากเกมมือถือ ระบบต่อสู้เนี่ยก็ไม่ง่ายเลยครับ ต้องวางตำแหน่งให้ดีใช้ skill ให้ถูกจังหวะใครกดมั่วก็แพ้ยับได้เลยฮีโร่มีให้เลือกหลายสายหลายทางครับ ทั้งสาย tank damage support ใครจัดทีมลงตัวเนี่ยคือสนุกมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ต้องบอกแล้วว่าระบบกาชาเกมนี้เข้มจัดเลย ไม่ได้แจกสวยๆเหมือนบางเกมครับ ยังไงเตรียมใจกันไว้ด้วย สไตล์ภาพกราฟิกมาในแนว comic การ์ตูนฝรั่งครับ ใครชอบแนวนี้คือรักนะ ส่วนคนไหนไม่อินก็อาจจะต้องทำใจก่อนเล่นนิดนึง แต่ถ้าอยากจะลองเกม Marvel ที่ไม่ต้องนั่งฟาร์มกันทั้งวัน Mystic Mayhem คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่แนะนำกันเลยครับ อันดับที่ สิบห้า จูจุสึไคเซ็น Phantom Parade แม้ว่าจะเปิดได้ไม่นานบนสโตร์ไทยครับ แต่ยอดดาวน์โหลดทะลุไปกว่า ห้า ล้านกันเข้าไปแล้วสำหรับเกมมือถือ Turn-Based จากอนิเมะอย่างจูจุสึไคเซ็นมหาเวทผนึกมารภายในเกมนี้ถือว่างานดีกันเลยล่ะ ยกต้นฉบับมาแบบจัดเต็มทั้งเรื่องของงานภาพกราฟิกที่สวยงามตามแบบฉบับของอนิเมะรอบนี้มีภาษาไทยกันมาให้แล้ว เป็นแนว Turn-Based แนะนำไปหลายรอบแล้วครับ แต่ในคลิปนี้ก็ต้องมาติดอันดับละเพราะว่าเกมมันฮิตจริงๆ แถมมีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ ยุคนี้ครับอนิเมะเรื่องไหนเนี่ยก็ต้องหยิบมาทำเป็นเกมมือถือกันทั้งนั้นแหละครับและเสียงตอบรับสำหรับเกมนี้ถือว่าดีเกินคาดครับ อันดับที่ สิบสี่ Seven Knights ทู ถึงจะไม่ใช่เกม Turn-Based แต่เรื่องจัดทีมให้ลงตัวในเกมนี้คือสายแข็งนะครับขอบอกสำหรับ Seven Knights ทู เป็นผลงานจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Netmarble ที่เปิดตัวกันมาตั้งแต่ปี สอ องพันยี่สิบเอ็ด จนปัจจุบันนี้ก็ สี่ ปีเต็มๆครับ ตอนออกใหม่ๆเนี่ยคือกราฟิกยุคนั้นคือตัวท็อปๆของวงการมือถือเลย แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังดูดีอยู่ครับ เอฟเฟกต์ skill ยังสวยจัดเต็มเหมือนเดิม ซึ่งเกมนี้จะให้เราเนี่ยควบคุม สี่ ตัวละครหลัก เน้นการปั้นทีม ตะลุย dungeon ปล่อยบอทกันได้แบบชิลๆ แถมยังรองรับภาษาไทยกันมาให้แล้วด้วยครับ เปิดหาตัวละครรับตำนานกันแบบรัวๆหลังงานนี้ ใครยังไม่เคยลองปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ ภาพยังคงแจ่มการเล่นยังมัน และสายจัดทีมเนี่ยห้ามพลาดละครับ อันดับที่ สิบสาม Dimen Saga เกมมือถือแนวจัดทีม ห้า ตัวละครที่ผสมทั้งแนว อาร์ พี จี และก็ระบบ Idle เข้าไว้ด้วยกัน ให้เราเนี่ยออกผจญภัยในยุคโจรสลัดแฟนตาซีครับ ที่ทั้งภาพทั้งเสียงจัดว่าดีเกินคาด ระบบภายในเกมถือว่าครบครับ ตัวละครแบ่งเป็น หก สายหลักทั้ง Defense Assault สายทำลายล้าง สาย AGI จอมเวท และก็สาย support นะครับ และนอกจากนั้นยังมีระบบเมืองที่จะเอาไว้ในการฟาร์มทรัพยากรให้อัตโนมัติกันด้วย เล่นจริงจังก็ได้ ปล่อย auto ก็ไม่ติดเลยครับ พี วี พี ก็มันนะ กาชาปองก็มี ระบบการอัปเกรดจัดกันมาแบบหลายรูปแบบจริงๆ ใครชอบแนวจัดทีมเล่นเพลินๆ กราฟิกสวยทรงดี ลองโหลดมาเล่นได้เลยครับ อันดับที่ สิบสอง Blue Archives เกมนี้เปิดมาหลายปีแล้วแต่ยังมีคนเล่นเรื่อยๆ จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า Blue Archives เป็นเกมมือถือแนวจัดทีม ที่จะให้เรารับบทเป็นเซนเซคอยดูแลและสั่งการนักเรียนสาวในเมืองที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย บางคนอาจจะมองว่าเป็นสายโมเอะครับ แต่จริงๆแล้วระบบเกมนี้มีอะไรให้เล่นเยอะเหมือนกัน จุดที่น่าสนใจคือการออกแบบตัวละครที่เน้นสไตล์อนิเมะไซมินิมีลูกเล่นระหว่างการต่อสู้ เช่นการเข้าที่กำบังระเบิดฉาก ไม่ใช่แค่กด auto แล้วผ่านๆไปอีกจุดหนึ่งคือความสัมพันธ์กับตัวละครนี่แหละที่ทำให้รู้สึกผูกพัน เราสามารถพูดคุยเข้าคาเฟ่หรือเข้าถึงเนื้อหาของแต่ละคนกันได้ โดยรวมถ้าใครชอบเกมที่มี character ชัดๆ เนื้อเรื่องแน่นๆ แล้วก็ไม่รีบร้อนรีดแรงมากจนเกินไป เกมนี้ถือว่าเล่นได้แบบสบายๆครับ อันดับที่ สิบเอ็ด Arcana Tactics หลายคนอาจจะมองข้ามกราฟิกทรงนี้ครับแต่นี่คือเกมวางแผนจัดทีมที่เล่นแล้วหยุดยากจริง ใครเคยลองแล้วจะรู้เลย Arcana Tactics เป็นแนว อาร์ พี จี ผสม Strategy บวกกับ Auto Battle เราจะได้เลือกซื้อตัวละครในสนาม แล้วจับมาผสมให้เป็นคลาสใหม่ ซึ่งมีอาชีพให้เลือกเล่นเยอะมากๆ เป็นร้อยสายเลยก็ว่าได้ วางแผนดีก็ชนะขาดครับ วางมั่วเนี่ยก็คือโดนลากออกจากสนามแบบงงๆ ถึงระบบจะดูซับซ้อนในช่วงแรกครับ แต่ถ้าเล่นเป็นแล้วเนี่ยมันจัด แถม rate เนี่ยก็ยังไม่โหดเท่ากับเกมอื่นๆ เปิดตัวไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่กันด้วยครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนแหละครับ ภายในเกมรองรับภาษาไทยสเปคโคตรเบา เปิดมานานหลายปี แต่ความสนุกยังคงเก๋าอยู่ ใครชอบแบบคิดไววางแผนไว เน้นจัดทีมแบบพลิกแพลงครับ ลองดูกันได้เลย อันดับที่ สิบ One Punch Man The Strongest เกมมือถือจาก One Punch Man ที่ใครเป็นแฟนไซตามะไม่รู้จักเนี่ยแปลกแน่นอนครับ เกมนี้มาในแนว turn-based จัดทีมตบกันแบบ turn ต่อ turn เปิดมาหลายปีก็จริงครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ยังคงเป็นของดีที่มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมแน่นของแจกเพียบคนเล่นยังตรึมอยู่เหมือนเดิม จุดเด่นคือความเป๊ะของตัวละครครับ ท่าไม้ตายแต่ละคนเนี่ยคือยกมาจากอนิเมะเป๊ะๆเลย จะหมัดเดียวจอด หรือหมัดรัวชุด combo เนี่ยก็ไม่มีหวงของ ระบบการต่อสู้เข้าใจง่ายเล่นเพลินครับ อยากจะปั้นทีมเทพๆก็ต้องออกแรงเปกันอยู่นิดนึงล่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เกมใหม่ กราฟิกไม่ได้อลัง แต่ถ้าเรื่องความดังแล้วก็ยังไม่มีเกมจัดทีมจากอนิเมะเรื่องไหนที่แซงเกมนี้ไปได้ง่ายๆครับ อันดับที่ เก้า Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า เกมมือถือ turn-based ที่จะพาเราย้อนไปในช่วงก่อนยุคปี สองพัน ครับ แต่บอกก่อนว่าย้อนไปแค่เนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่ากราฟิกนั้นโคตรจะปี สองพันยี่สิบห้า เลย ตัวเกมจะเป็นโทนอนิเมะแบบมีคลาสนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว กราฟิกจัดเต็มแสงเงาดี รายละเอียดแน่นแบบไม่กัก ระบบการต่อสู้เน้นการจัดทีมบวกกับเนื้อเรื่องหลัก มาพร้อมระบบธาตุแพ้ทาง และก็การ์ดที่เลือกใช้งานให้ถูกจังหวะ ใครชอบกดมั่วๆ อาจจะเจ็บตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกมนี้ต้องคิดต้องวางแผนพอสมควร อีกอย่างที่ชอบเลยครับ มีระบบเกาะส่วนตัวไว้ผลิตของแบบ auto ซึ่งก็ไม่ต่างจากพวกเกมแนว idle ที่เน้นฟาร์มเรื่อยๆเลยครับ เกมนี้เปิดให้เล่นกันได้ทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือ ใครชอบเกมวางแผนภาพสไตล์นี้ครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดละครับ อันดับที่ แปด Outer Plane เกมมือถือ turn-based ที่กราฟิกโคตรอลังครับ มาในธีมอิเซไคแบบอนิเมะญี่ปุ่น ใครเป็นสายอนิเมะน่าจะรู้ทันทีว่าโทนนี้มาแนวไหน จุดที่โดนเลยครับคือดีไซน์ตัวละครสาวๆครับ ในเกมนี้จัดเต็มเซ็กซี่ก็มีเท่ก็มา แถมแอคชั่นดุเดือด จังหวะใช้งาน skill คือสะใจสุดๆครับ ระบบการต่อสู้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เพราะว่าต้องวางแผนให้ดีๆ ทั้งท่าต่างๆ ลำดับการตีการ combo แล้วก็การยืนตำแหน่ง ถ้าจัดทีมถูกจังหวะ combo skill เนี่ยคือไหลลื่นเลย แถมยังมีระบบ idle ครับฟาร์มของ craft ของให้แบบอัตโนมัติ จะเล่นจริงจังก็ได้ หรือจะปล่อยเล่นเรื่อยๆเกมนี้ก็ยังไหวครับอาจจะไม่ใช่เกมใหม่ที่ต้องอวยกันเยอะครับ แต่บอกตรงๆว่าระบบค่อนข้างแน่นเลย ภาพสวยเสียงดี เพิ่มเติมคือเล่นผ่าน Windows Play กันได้แล้ว ถ้าคุณชอบเกม Turn-Based จัดทีมมันๆครับ Outer Plane เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ อันดับที่ เจ็ด Limbus Company เกมมือถือ Turn-Based ที่ไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนครับ ที่จะมาในธีมแบบ steampunk บวกกับ dark fantasy บรรยากาศภายในเกมคือหลอนพอตัวทั้งเมืองทั้งศัตรูแล้วก็เพลงประกอบ ส่วน ยู ไอ ของเกมเนี่ยใครเปิดมาครั้งแรกก็อาจจะมีงงๆอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าค่อนข้างแปลกจัดเลย เกมนี้ไม่ได้มาแบบเล่นง่ายๆชิลๆครับ เพราะว่าระบบการต่อสู้ต้องวางแผนจัดลำดับการ์ดผสม combo ให้ได้ครับ ใครเพิ่งเข้าวงการ Turn-Based เนี่ยก็อาจจะมีเหวอกันอยู่บ้างนะครับ แต่พอเล่นไปเรื่อยเริ่มจับทางได้ก็ต้องบอกว่ามีเสน่ห์ของมันอยู่นะ งานภาพเป็นอนิเมะ dark dark ไม่ได้สวยเหมือนในตลาด แต่ถ้าใครเบื่อพวกเกมสูตรสำเร็จนะ ลองเปิดใจให้กับ Limbus ดูสักรอบก็ไม่เสียหายครับ อันดับที่ หก Raid Shadow Legends เกมมือถือแนว Turn-Based อาร์ พี จี ที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ไม่รู้กี่ปีมาแล้วครับ นี่เป็นเกมแรกๆบนมือถือเลยก็ว่าได้ครับ ตัวเกมจะให้เราสะสมฮีโร่หรือที่ภายในเกมนั้นเรียกว่าแชมเปี้ยน ตอนนี้ครับมีให้เลือกไปกว่า แปดร้อย ตัว แบ่งเป็นหลายเผ่าหลายธาตุ จุดเด่นคือการเลือกจัดทีมต้องดูดีๆครับ เพราะว่าแต่ละตัวนั้นจะมีสายการเล่นเฉพาะทาง ทั้งสายโจมตีแรง สาย support สายปั่น debuff อะไรแบบนี้ หรือแม้แต่บอสบางตัวเนี่ยก็ต้องใช้ทีมเฉพาะล้วนๆจึงจะผ่านไปได้ ระบบเกมนี้จัดกันมาค่อนข้างแน่นเลยทั้งแคมเปญ พี วี อี Arena เรื่องกราฟิกบวกกับโมเดลตัวละครผมว่าค่อนข้างให้อารมณ์แฟนตาซีเข้มๆครับ รวมๆรู้สึกว่าเกมนี้กราฟิกค่อนข้างดูดีแบบคลาสสิกนะ มีอะไรทำยาวๆ ถ้าเบื่อแนวอนิเมะที่มีอยู่ล้นตลาดตอนนี้ครับ ลองแวะดูเกมคลาสสิกกันได้ครับ อันดับที่ ห้า One Piece Treasure Cruise เกมมือถือแนว อาร์ พี จี ที่จะพาเราย้อนกลับไปในการเดินทางของลูฟี่และผองเพื่อนตั้งแต่ต้นเรื่องยันเนื้อหาล่าสุด แถมยังได้จัดทีมตัวละครจากทุกยุคทุกเกาะมาต่อสู้ในสไตล์ของตัวเอง จุดเด่นของเกมนี้คือจำนวนตัวละครที่มีให้เลือกเยอะมากๆ ทุกตัวนี่มีคลาสมีท่า skill เฉพาะตัว งานภาพมาสไตล์ ทู ดี เอช ดี ครับแต่ว่าสีสัน เอฟเฟกต์ skill นั้นจัดเต็ม โหมดการเล่นก็ไม่น้อยหน้านะ ทั้งโหมดเนื้อเรื่องกิจกรรมอีเวนต์ล่าของสู้บอสเล่นลูกกับเพื่อน หรือใครสายบ้าพลังก็มีโหมด arena ให้จัดกันครับ ถ้าใครที่ไม่ชอบแนวกาชานะ หรือต้องฟาร์มเยอะๆ เกมนี้บอกเลยว่าอาจจะไม่ตรงใจเท่าไหร่ สรุปสั้นๆเลยเกมนี้เหมาะสำหรับคนที่อินกับวันพีซชอบการจัดทีมปั้นตัว แถมยังมีเพื่อนในกิลด์ไว้ล่าบอสกันได้ เป็นเกมลิกแท้ครับ เล่นกันได้แบบยาวๆเลยแหละครับ อันดับที่ สี่ Grimgard Tactics เกมแนว Tactical จัดทีมที่ไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่ในมือถือครับ บวกกับกลิ่นอาย dark fantasy ผสมกับ steampunk แบบเท่ๆ แค่เห็นภาพรู้เลยครับว่าเกมนี้มีของกันอย่างแน่นอน ระบบการเล่นเป็นรูปแบบวางแผนสลับ turn เดินบนหมากกระดานครับ จัดทีมให้ดีเลือกจังหวะให้แม่น แล้วก็จบ turn กันแบบเจ็บๆ ไฮไลท์เด่นคือลูกเล่นค่อนข้างเยอะทั้ง skill ท่าไม้ตายการวางตำแหน่ง หรือกิมมิคบนแผนที่ครับที่ทำให้แต่ละแมตช์นั้นไม่ซ้ำกัน แถมยังมีโหมดการเล่นมากมายสายเนื้อเรื่องก็ดีครับ หรือใครชอบท้าทายก็รองรับทั้งหมด Grimgar Tactics นั้นอาจจะไม่ดังเปี้ยงแบบเกมตลาด หรือพวกอนิเมะขาวๆบึ้มๆนะ แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าแนวนี้แทบไม่มีใครกล้าทำบนมือถือละแถมมันยังทำออกมาได้ดีเกินคาดละครับ อันดับที่ สาม Summoner War ถ้าหากว่าเรานึกถึงเกมจัดทีมต่อสู้ที่เปิดบริการมาอย่างยาวนาน Summoner War ต้องมาติดอันดับกันอย่างไม่ต้องสงสัยล่ะ นี่คือเกมจัดทีมที่มาสไตล์ Turn-Based ครับ ให้เราปั้นทีมปั้นตัวละครออกต่อสู้ มีทั้งหมดการเล่นแบบ Single Player แล้วก็เสพเนื้อเรื่อง หรือใครจะเอา monster ครับที่ปั้นจนเทพแล้วไปต่อสู้กับคนอื่นก็ได้แบบ real-time ใน World Arena ก็ได้เช่นเดียวกันและจุดเด่นที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเกมนี้คือขยัน collab มากๆ ล่าสุดครับ ตอนนี้ตอนที่ทำคลิปเนี่ย Summoner War ก็ X กับ Tekken แปด กันด้วย แม้ว่าจะเปิดมานานแล้ว แต่ตัวเกมยังมีการพัฒนาฟีเจอร์ใหม่กันแทบไม่เหงาเลย มาพร้อมกับระบบกาชาปองนะที่ว่ากันว่าสุดจะเข้ม แต่ด้วยคุณภาพแบบนี้หลายคนก็พร้อมจะไต่ไหวครับ อันดับที่ สอง Girls Frontline ทู Exilium หนึ่งในเกมมือถือ Tactical ครับที่ระบบจัดหนักที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ภาคต่อของ Girls Frontline ที่อัปเกรดกันมาทุกด้าน ทั้งเรื่องของภาพเสียง และก็ระบบการต่อสู้ เราจะได้สวมบทเป็นผู้บัญชาการคุมสาวปืนโตออกลุย ซึ่งจุดเด่นหลักของเกมนี้อยู่ที่เหล่าตัวละครที่โคตรดูดีมีสไตล์ ทั้งเท่ น่ารัก เซ็กซี่ มาครบทุกอารมณ์ ใครเป็นสายชิลอาจจะไม่รอดครับ เพราะต้องคิดวางแผนตำแหน่งให้ดี เลือกเป้าหมายให้ไว แล้วก็ใช้งานจังหวะยิงให้คมกันด้วย ยอดดาวน์โหลดในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ทะลุไปกว่า หนึ่ง ล้านแล้ว แม้ว่าจะเปิดกันได้ไม่นาน รองรับภาษาไทยกันเต็มรูปแบบ เล่นกันได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี ครับ ใครเป็นสายอนิเมะบู๊มันๆจัดทีมลึกๆเกมนี้ต้องมีติดเครื่องครับ อันดับที่หนึ่ง Honkai Star Rail เปิดครั้งแรกในไทยในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ และหลังจากนั้นก็ยึดพื้นที่สาย turn-based บนมือถือกันไปแบบยาวๆ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดครับ แต่เรื่องความฮิตคนเล่นและกิจกรรมมากันแน่นทุกเดือน เกมนี้เป็นเกมค่ายเดียวกับ Genshin Impact นั่นเองครับ กราฟิกสวยอลังการอย่างที่เห็น ยอดดาวน์โหลดทะลุ สิบ ล้านครั้งกันเข้าไปแล้ว ระบบการเล่นเป็นแนว turn-based จัดทีมสไตล์อนิเมะครับ แต่ละตัวจะมี skill มีธาตุและก็บทบาทที่ไม่ซ้ำกัน จุดขายหลักคือ character ที่จัดเต็มทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นสายหล่อสายลุยหรือสายล้นก็แล้วแต่นะ อัปเดตคอนเทนต์ล่าสุดตอนทำคลิปนี้ครับ มีตัวละครใหม่อย่าง Phainon และตัวละคร limited อย่าง Saber กับ Archer ครับ ที่แฟนๆกำลังพูดถึง รองรับภาษาไทยกันมาให้แล้ว และเล่นกันได้ทั้งมือถือ พี ซี รวมถึงคอนโซลกันด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบเกม turn-based ภาพสวยๆ เนื้อเรื่องดี และคนเล่นโคตรเยอะ Honkai Star Rail คือเบอร์หนึ่งนะครับ ก็ครบทั้งหมดครับกับ สามสิบ เกมในคลิปนี้จัดกันมาให้แบบหนักๆเลยรายชื่อเกมพร้อมลิงก์แปะเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ ส่วนคนไหนอยากได้แนวไหนเพิ่มเติม หรือขาดเกมอะไรไปเนี่ยอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยล่ะ สวัสดีครับ